คลิปนี้จะพาไปดูบรรยากาศช่วงซัมเมอร์ประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะช่วงซัมเมอร์ก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกันยายนค่ะ ประมาณนั้นนะคะซึ่งอากาศช่วงซัมเมอร์ที่นี่นะคะ
ซึ่ง
ก็จะประมาณ 20-30 องศาค่ะ ไม่มีฝนแต่มีแดดนะคะ บรรยากาศก็สบายๆเย็นสบายทุกวันค่ะ ช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ผู้คนก็สามารถทำการเกษตรนะคะ ปลูกหญ้าปลูกผักได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นบ้านของชาวเยอรมันนะคะ ซึ่งก็จะมีแบบดั้งเดิมแล้วก็ mix แบบสมัยใหม่ค่ะ ถ้าเป็นแบบดั้งเดิมนะคะ เขาจะผสมผสานตัวไม้เข้ากับซีเมนต์นะคะ ถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่ส่วนมากก็จะใช้ซีเมนต์ทั้งหมดค่ะ ส่วนแบบหลังคานะคะ จะยกแล้วก็เทสูงนะคะ เพื่อที่ว่าหากหิมะตกนะคะ จะได้ไหลลงข้างล่างสบายค่ะ และช่วงซัมเมอร์นะคะ พวกใบไม้ก็จะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะช่วงซัมเมอร์ก็จะมีกลางวันที่ยาวกว่ากลางคืนค่ะ
ซึ่ง
ช่วงประมาณตี 3นี่คือแจ้งแล้วนะคะ แล้วก็จะไปมืดอีกทีประมาณ3ทุ่มค่ะ นั่นก็แสดงว่าจะมีเวลามืดประมาณแค่3ทุ่มถึงตี
ค่ะ
3นะคะ คือประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ และที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เขาเลี้ยงลาค่ะ ซึ่งเขาก็จะเลี้ยงไว้ในกลางทุ่งแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเวลามาให้อาหารให้น้ำค่ะ สัตว์ที่อยู่ในเยอรมันส่วนใหญ่จะมีขน
This is horse.
ที่ยาวค่ะ
What is this?
เพราะจะช่วยปกป้องความหนาวได้ค่ะ
Ear, ear. Hello. How are you? Only three of you. Oi. Donkey. This for what, darling? Eat. But that one is sad.
Buy for €10. One, one, one tree for
Hello.
ช่วงซัมเมอร์จะเป็นช่วงที่มีแดดนะคะ ทุกสิ่งมีชีวิตในเยอรมันก็จะ happy นะคะ ทั้งต้นไม้ใบหญ้าสัตว์แล้วก็คนค่ะ เพราะเราสามารถได้เห็นพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ไม่กี่เดือนนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนเมษาไปจนถึงประมาณปลายเดือนกันยายนเท่านั้นค่ะจากนั้นบรรยากาศก็จะเป็นแบบครึ้มๆนะคะ
หลังค่ะ
แดดน้อยแล้วล่ะค่ะ
village.
บางบ้านนะคะ ในหมู่บ้านที่เขามีสนามหญ้าอยู่ภายในบ้านนะคะ เขาสามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงไว้ภายในบ้านได้ค่ะ แต่ต้องไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนรอบข้างเท่านั้นค่ะ
I think.
ส่วนตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นปราสาทเก่าสมัยโบราณนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาทำเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมให้คนเช่าแล้วนะคะ ทุกที่ในเยอรมันจะมีปราสาทเก่าแบบนี้นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าเป็นที่ที่อยู่ของเจ้าเมือง หรือว่าคนที่ดูแลหมู่บ้านนั้นๆค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะเห็นปั๊มน้ำมันอยู่ขวามือนะคะ ที่นี่เขาจะเติมน้ำมันแบบระบบช่วยเหลือตนเองนะคะ แล้วก็จ่ายเงินเอง เขาจะไม่มีเด็กบริการจ่ายน้ำมันเหมือนที่ไทยนะคะ
ค่ะ
และสำหรับกฎการขับรถในชุมชนนะคะ
คะ
ที่นี่ก็ต้องต่ำกว่า 50 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 30-50 ค่ะ ซึ่งถ้าหากมากเกินกว่านั้นนะคะ คุณอาจจะโดนพักใบขับขี่หรือยึดใบขับขี่ หรือว่างดการขับขี่โดยถาวรค่ะ กฎหมายที่นี่แรงมากเลยนะคะ ซึ่งการตรวจจับความเร็วนะคะ เขาจะมีกล่องเลเซอร์นะคะ อยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านหรือในพื้นที่ที่เขามีการจำกัดความเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นหากว่าเราขับรถในยุโรปนะคะ
คะ
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ดูป้ายการจำกัดความเร็วให้ดีเลยค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นช่วงซัมเมอร์ของเยอรมันนะคะ ซึ่งเราได้นำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศช่วงซัมเมอร์ที่นี่เป็นยังไงค่ะ หากเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่คลิปต่อไปจะได้ไม่พลาดค่ะ หรือหากว่าใครมีคำถามข้อสงสัยต่างๆนะคะ
ค่ะ
พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบค่ะ ขอบคุณค่ะ